บัดนี้ นะโม จบสามครั้ง ขอเชิญฟังกระแสวาดขอประกาศอ่านเดิน วิญญาณ ท่านผู้เพิ่นตาย นะลาว่าคุณแม่งวน อารามสีเอ้ยเจ้าได้ตายไปแล้ว สิถือไฟเผาลางจุดจีน มือต่อไป กาสิเหลือแต่ โกดกระดูกเจ้า เหลือแต่รูปภาพเจ้า พอ ให้มวลลูกเต้าพี่และน้องเพื่อนเอาไว้ทาลำนาเยง คุณแม่งวน อารามสีเอ้ยบาดบ้านเพื่อน ลงไปให้ เพื่อนยังได้กลับมาเฮือนบ้านเพื่อน ไปทำงานเป็นปีเป็นเดือนเพื่อนกะยัง ได้ตาวโคง บาดว่าดวง วิญญาณ เจ้า จากสิบินบนฟ้า ไปทางใดเมียดจีเลียน ยายงวนเอ้ย เจ้าหูบอน ลูกสาว คิดหอดหลายลูกชาย คิดหอดเจ้า คอยมือเลี้ยงเอินมือเศร้า แม่นคอย ได้กระเป๋าได้ดีนม เลี้ยวเห็นนะควรตูบนั้นนะมันค่อยๆจางหาย เห็นน้ำตาเทียนไหลหมอดมาลายสลายสิ้น คือดังวิญญาณเจ้า ลอยวนเวียน ลอยวนเวียนคือจางเจ้ายังเป็นห่วง คุณแม่งวนนะอารามสีเอ้ยปัญหายางตั้งปวงบ่ทันเสียเรียบร้อยตัวเจ้ามาดวนตายนะสาธุเด้อขณะนี้ดวงวิญญาณของเจ้า ข้างอันเจ้าหอดอกดวงใหญ่ ไปหอดที่ดอกทางใดของไอ้มี ยางอันที่ไปบอกบุญดอกถึงเจ้า ละว่ามาเด้อ มาเด้อดวงวิญญาณคุณแม่หวนอารามสีเอ้ยมาเด้อดวงวิญญาณของเจ้า เน่าอยู่ใส่กะแล้วยาน แม่งวนเอ้ยอยู่นาโรคหรือปากฝ่าได้ยินแล้วให้ด่วนมา ละจังว่าในขณะนี้น้องสาวเจ้า ลูกสาวลูกชายลูกเคยลูกสะใภ้ของเจ้าหลานหลานเจ้า พร้อมมีดมวนสหายนำคิดฮอดหลาย เหลือเกินให้เวินมาเดียวนี้นะคุณแม่งวนนะอารามสีเอ้ แม่งวนเอ้ยแต่ตัวเจ้า ตายเป็นผีนับมือไกลกันเยินนะเดินคนทางอย่างคนเทียน ดวงวิญญาณของเจ้าขณะนี้หากตกอยู่อาวี จีของอายุ มาลาเจ้า กุณาอ่อนในปล่อยมา ละเสือว่าความตายนี้แม่นไปไป มี จิเลียน คอยมือนั้นมือนี้แม่นคอยได้กระเป๋าได้นะเห็นแต่หน้าน้องอายจากอีแม่เจ้าไปใส่นะแม่งวนเอ้ย คุณแม่งวนเอ้ยเจ้านั้นนอสั่ง มาไปโดนมีดบอกขีดน้ำทางบ้านนะไปแต่นานหลายวันคุณคือบอกฝันเห็นเนน มวนลูกเต่าคิดหอดเมียสั่งมาป่าลูกเจ้าไว้นะสั่ง มาป่าหลานน้อยน้อยของเจ้าไว้ไทยบ้านเพิ่นนั่งมอง แม่งวนเอ้ยขณะนี้นะมาเบิ่งเด้อ พวกลูกหลานญาติพี่น้องของเจ้าเพิ่นได้แต่งพาเวียนเขียนป่าส่งสิฐานาอุทิศสาถึงเจ้า ละว่ามาเด้อ เจิญเด้อมาเด้อดวงวิญญาณคุณแม่งวนอารามสีเอ้ยมาเด้อมากินข้าว ในภาเวียนลูกหลานเจ้าเพื่อนกำลังตกแต่ง มีทั้งแกงดอกอ้อมขัวลายลุ่นคู่สู่แนวและมีทั้งป่า ดอกปินปิงประสงจำดอกแก้วบอง มือนี่ลูกหลานญาติพี่น้องของเจ้าเพื่อนกำลังแต่งกองชาปนา สิสูงไปหาดวงวิญญาณให้อยู่สุขสบายบาง ละว่ามาเด้อ แม่งวนอารามสีเอ้ยมาเด้อ มาบุญไปจ้างโยมพี่บ้านท่านผู้ใหญ่ นะจ้างให้เพิ่นพาไปเมืองวิมานดอกพานฟ้าไปคอยตาเบิ่งหน่วยดาวคิดเห็นนาดี คุณแม่หวนอารามสีเอ้ยคิดเห็นเด้ คิดถึงข้าวแต่ก่อนคุณ เจ้ายังอยู่เป็นคนน้ออีแม่นาเคยอาศัยเพียงหากต่อกันตะพองมวยและเคยได้อาศัยสวยการงาน เจ้ายังได้สั่งกง คำแรงมาเคยกินข้าวหวมผ้าเคยกินปลาหวมถ้วยเคยกินกล้วยดอกหวมคือ บัดนี้ไกลไปนาบ่มีมือสิกลับมา เลย ละคือ มาบ้านของเก่า คุณแม่งวนเอ้ยไผ ก็มีตั้งแต่เว้าอยากเห็นเจ้าก็บ่เห็นนะมือนี่น้อลูกหลานญาติพี่น้องของเจ้ากำลังแต่งผ้าเวียนเขียนป่าส่งได้ท่านนาอุทิศถึงดวงดวงเจ้า ละว่ามาเด้อดวงวิญญาณของเจ้าให้เจ้ามากินข้าว อันพาเวียน ลูกหลานเจ้าเพื่อนกำลังตกแต่ง ละมีทั้งแกงดอกอ้อมขวดลายล้นกูสุแนวละมีทั้งของหวานพร้อมหอมนุ่งหัวขวบีผลไม้กล้วยอ้อยเพื่อนท่านให้กูสู่แนวดวงวิญญาณของเจ้าขันแม่นมาหอดแล้วให้เจ้านางลงกินสาเดื อ ยายหวนเอ้ย ลูกหลานยอ มายกดอกแตงฟ้ามาตั้ง และมีความหวังกันเพียงพอ และทางปัจจัยเงินทองลูกหลานเจ้า เพื่อนกำลังทำบุญอุทิศส่ง เอาไปเป็นค่าจ้างทางไปขึ้นสู่สวรรค์นะเงินและทองว่านั้นในเจ้าไปจ้างขึ้นนะ ไปเบืองเครื่องสวรรค์นะยายงวนเอ้ย อีกแพ่พันอาพรฟูกหมอนเป็นของใส สาธุเด้อขอให้เป็นเป็นคุณค่านะขอ ให้เป็นคุณค่าบารมี บุญในหนุนสวง สมประสงค์ดอกมวลแมงกันแย่งแล้วมารับเอา ว่าจีกรรมที่ลูกหลานญาติพี่น้องกองเจ้า เพิ่นได้พากันตะลังพังพลาดในข้างก่อนนะให้หายเสียนะแม่งวนเอ้ย สาธุเด้อขอ จงกลายเป็นคุณความดีให้มั่งมีพลาได้ นะ ดวงวิญญาณของเจ้าอย่าได้ลงไปใต้ อบายภูมิทั้งสิ้น บุญกุศลในเทือนี้ให้ไปสิว่าสองทาง สาธุสาธุสาธุเด้อ ขณะนี้ ดวงวิญญาณของคุณยายหวนอารามสีเอ้ยขณะนี้ ดวงวิญญาณของเจ้าอย่าได้ถูกต้อมตอง อย่าได้ถูกต้อมต่อยกุศลย่วยซอยสัวตลอดที่ปะตอนไทยสอดซองสอละญาณน้ำกาวสารเมืองมนุษย์ไปบอกบุญดอกถึงเจ้า สาธุเด้อขอให้เทวาเจ้า ละมารับเอา ดวงวิญญาณคุณเมียงวนนำอารามสีนี้เสร็จแล้วให้ไปสู่ คืน สวรรค์นาไปยองย ยวงยวงยวงยว สมประสงค์ลูกเต้าได้ทำบุญหาย นะอุเทียนาสวรรค์ฟ้า เป็นละบอน เนา เฮียนาโอโอ โอ งาโอโอ โอ มาโอโอ โอ เฮียนาโอโอเฮีย เดิม สาธุ